แม่ ตื่นเถอะนะ แม่ แม่ตื่นแล้วใช่ไหม เหลียวเอ๋อ ทำไมพูดไม่ได้แล้วล่ะ เหลียวเอ๋อ เหลียวเอ๋อ จำไว้
จากนี้ไป
เธอห้ามพูดอะไรทั้งนั้น ต้องทำเป็นใบ้ ต้องเอาตัวรอดในบ้านซ่า อยู่รอด
แม่ แม่แท้ๆเสียชีวิตไปก็ไม่พูดอะไร จริงๆแล้วกลายเป็นคนใบ้
หลังจากวันนั้น พวกเขาทั้งหมดคิดว่าฉันเป็นโรคพูดไม่ออก เป็นอาการหลังจากอุบัติเหตุ คิดว่ามันไม่มีอันตรายแล้ว แต่ความเงียบของทะเล มักจะเป็นการเตรียมการสำหรับพายุที่ใหญ่กว่า นี่คือคุณหนูของตระกูลเซี่ย เธอนี่เป็นครั้งแรกที่ออกมาปรากฏตัว แท้จริงแล้วสวยขนาดนี้ จัดการพวกเขาทั้งคู่
ครับ
คุณหนูเซี่ย หลังจากที่คุณแม่ของท่านเสียชีวิต กลุ่มเซี่ยก็ได้ถูกส่งต่อให้ ลุงของคุณดูแลกิจการ คุณมาร่วมงานครั้งนี้ เพื่อสนับสนุนการระดมทุนของตระกูลเซียใช่ไหม คุณมั่นใจมากเลยนะ
อะ
ทำไมเธอไม่พูดอะไรล่ะ เธอคงจะเป็นใบ้ใช่ไหม สาวน้อยแห่ง เซีย ทำไมไม่พูด
อาลี
เซี่ยหยงโห รอนานแล้วนะ
หลานสาวของฉันมีอาการพูดไม่ออก ขออภัยทุกคน การให้เธอออกมาที่นี่ไม่ใช่เพื่อทำให้ตระกูลเซี่ยเสื่อมเสีย ขอโทษครับ วันนี้เธอรู้สึกไม่ค่อยสบาย เลยต้องขอตัวก่อน คุณกู้ คนทรยศพูดแล้ว เราควรจะจัดการกับเขาอย่างไร เมื่อพูดออกไปแล้ว ก็ให้ปิดปากซัก จำไว้ ให้เสียงเบาลงหน่อย
ครับ
คุณกู้
พวกเขาทั้งหมดมองฉันเป็นกระต่ายที่ไม่มีอันตราย แต่ไม่รู้ว่า เพียงแค่โดนจุดสำคัญ กระต่ายก็สามารถกัดคนตายได้ เซี่ยหยงโฮ
สุดท้าย เราครอบครัวเซี่ยตัดสินใจที่จะบริจาค100 ล้านทุกปี เพื่อการกุศล100 ล้าน
คุณชายซา จริงๆเป็นคนดีของเมืองอยู่เลยนะ แค่เพียงความดีของคุณชายซา กลุ่มซา แน่นอนว่าจะสามารถระดมทุนได้อย่างสมบูรณ์แบบ ซา หยงโย คุณลับหลังสี่ตระกูลใช่ไหม กดดันเพื่อนร่วมวงการธุรกิจ แล้วก็แซงทำเป็นผู้ช่วยชีวิต ให้พวกเขายอมลดเกียรติของตน
เพื่อร่วมมือกับคุณ
คุณก็แค่ คนหน้าซื่อใจคดอย่างสิ้นเชิง คนหน้าซื่อใจคด เขาทำแบบนี้ได้ยังไง เร็ว ส่งกล้องมา คุณซ่า ขอโทษครับนี่มันจริงเหรอ คุณซ่า คุณช่วยตอบหน่อยได้ไหม
ชัดเจนว่านี่คือการใส่ร้าย ขอให้ทุกคนอย่าเชื่อโดยง่าย สัญญาณเสียงของท่านอยู่ในอาคารนี้ช่วยหาตัวเขาให้ฉัน
เดี๋ยวนี้
ครับ
เซี่ยหยงโห การแสดงเริ่มต้นแล้ว
ไม่คิดเลยนะ แกล้งทำเป็น ไม่มีอันตราย ที่แท้ เธอไม่ใช่คนใบ้
แล้วไง จะเปิดเผยฉันเหรอ
ถ้าเธอเดินไปข้างหน้าอีก ก็ซ่อนอยู่ไม่ได้แล้ว เหลือแค่ห้องนี้ ผู้หญิงคนนั้นต้องซ่อนอยู่ข้างใน ท่านอาจารย์ได้สั่งไว้ เมื่อไหร่ที่พบ ห้ามปล่อยให้มีชีวิตรอด พวกคุณ ไปให้พ้น นี่คือแหวนของตระกูลกู มีข่าวลือว่าคนในตระกูลกูมีวิธีการที่โหดร้าย ไม่มีใครกล้ารบกวน พวกคุณสองคน หันไปดูสิ คุณบ้าไปแล้ว รู้ไหมว่าเขาคือใคร
อ้าว
ขอโทษนะ ไปเถอะ
ขอโทษนะ เมื่อกี้จำเป็นจริงๆ เลยต้องใช้ประโยชน์จากคุณสักหน่อย
เฮ้ ทำไมคุณยังแกล้งอยู่เหรอ ทั้งหมดนี้ คุณไม่ใช่ วางแผนไว้ตั้งแต่เนิ่นๆเหรอ พาฉันมาที่นี่ ไม่ใช่เพื่อ ให้ฉันเป็นโล่กันกระสุนของคุณเหรอ
คุณก็โดนหลอกแล้วสิ เป็นยังไง เป็นยังไง กลัว กลัวว่าคุณจะไม่มีแรง
งั้นคุณก็จบเลย
ดูซิว่าใครจะทำเสร็จก่อน
ฮัลโหล ชื่อของฉัน คือกู่เสี่ยวฮั่น คุณชื่ออะไร
คุณอย่ารู้จะดีกว่า ชื่อของฉัน สถานการณ์ของฉันอันตรายมาก อย่าเข้าใกล้ฉันเกินไป อาจจะทำให้คุณต้องเสียชีวิตได้
แล้วเราจะเจอกันอีกเมื่อไหร่
เมื่อเธอเอากลับมาได้แล้ว โอ้ โอ้ ถูกแล้ว วันนี้ ขอบคุณสำหรับการต้อนรับนะ
เธอเคยคิดบ้างไหม อาจเป็นฉันที่อันตรายกว่าก็ได้ ฮัลโหล ไม่ดีแล้วคุณผู้จัดการ เมื่อกี้มีคนสร้างความวุ่นวายในงานของเรา เข้าใจแล้ว คุณไปตรวจสอบให้ชัดเจนที ข้อมูลทั้งหมดของลูกสาวตระกูลเสีย หยุด ฉันตรวจสอบกล้องวงจรปิดแล้ว หลังจากที่คุณออกไป ในงานเลี้ยงถึงจะมีคนลึกลับปรากฏตัว มีคนลึกลับใช้วิทยุสื่อสารทำให้สถานการณ์ยุ่งเหยิง และสามารถเข้าถึงตระกูลเซี่ย คนที่มีข้อมูลแบบนั้น นายมีความเป็นไปได้มากที่สุด ถ้าเธอไม่อยากบอกพ่อเรื่องนี้ งั้นคืนนี้ก็ขึ้นอยู่กับการแสดงของเธอแล้วล่ะ
ฉันพูดไม่ออก ทำไมเสียงนั้นถึงเป็นคนคนนั้น คนลึกลับที่บอกความลับล่ะ ช่างเป็นคนโง่จริงๆ
คุณทำอะไรอยู่ เซี่ยอยู่เซียน พ่อแม่ ฉัน แกนี่มันสัตว์เดรัจฉาน แม่
หยุนซวน หยุนซวน แม่
หยุนส่วน
หยุนซวน หยุนซวน
พ่อ ฉันแค่ชั่ววูบเท่านั้น แค่ที่เธอเคยทำกับเขา เรื่องชั่วช้าสามารถอะไรบ้าง ฉันก็สามารถไม่พูดก็ได้ แต่คราวนี้ เธอคือของขวัญที่ฉันส่งให้ตระกูลจางเพื่อแต่งงาน ถ้าจางเสี่ยวรู้เข้า เป็นเธอที่ทำให้เธอสกปรก ผลที่ตามมานี้ไม่ใช่แค่เธอกับฉัน แม้แต่ทั้งตระกูลซาก็รับไม่ไหว พ่อฉันรู้แล้ว ฉันจะระวัง เธอคือบุตรของฉัน แต่เพื่อครอบครัวซา ฉันต้องรับประกันว่าช่วงเวลานี้เธอจะไม่ทำผิดพลาด
เทพแห่งความหายนะ เป็นความผิดของเธอทั้งหมด ตอนนั้นเธอก็ควรตายพร้อมแม่ไปแล้ว
ต่อไป ก็ถึงคราวเธอแล้ว
เธอทำให้ลูกชายเราหลงไหล คุณถึงกับแค่ขังเธอไว้ในบ้านเก่า
ยูซวนเป็นคนแบบไหน คุณในฐานะแม่ไม่รู้เหรอ การขังเซี่ยหลี่ เป็นเพื่อพิสูจน์เธอ คืนนั้นในงานเลี้ยง คนที่สร้างความวุ่นวาย
แต่เธอเป็นใบ้ จะพูดได้อย่างไรล่ะ
ถ้าเธอไม่ใช่ คุณกู คุณกู คุณต้องการตรวจสอบลูกสาวตระกูลเซียไหม ชื่อว่าเซียหลี่ นี่เป็นครั้งแรกของเธอในงาน ที่เปิดเผยตัว ดูเหมือนว่าเธอแค่เป็นสาวน้อยที่ถูกเลี้ยงในห้อง ที่ยังไร้เดียงสาและไม่รู้เรื่องอะไร ไร้เดียงสาและไม่รู้เรื่อง
เซี่ยหยงโห คุณทำเรื่องยุ่งยากขนาดนี้ ก็แค่ต้องการให้ฉันโทรขอความช่วยเหลือ งั้นสิ ฉันก็จะเล่นตามแผน ตามที่คุณหวังไว้
ฮัลโหล พูดสิ เซียลี่ ไม่อยากถูกน้ำเข้าจม ก็พูดออกมาว่าคุณอยู่ที่ไหน ให้คนมาช่วยคุณ
ทำไม ยังอยากจะมาอีกครั้งเหรอ
นี่คือเบอร์โทรของฉัน ถ้าคุณต้องการอะไร สามารถโทรหาฉันได้
หมายเลขของคุณ ฉันจำได้แล้ว ครั้งหน้าจะสั่งอีก
ใช่คุณ สวัสดี สวัสดี สวัสดี
สิ่งที่ต้องทำฉันทำหมดแล้ว เซี่ยหยงโห ถึงตาคุณแล้ว
ตื่นแล้ว อย่ามองฉันแบบนั้น ฉันต้องตรวจสอบก่อน คุณไม่ใช่ตัวป่วนใช่ไหม โชคดีที่คุณไม่ใช่ ต่อไป เราสามารถพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องสำคัญได้แล้ว คุณกู่ สัญญาณโทรศัพท์นั้นอยู่ที่นี่ แน่นอนว่าคุณ ไป ทันทีทันใด ให้ฉันสืบสวนเกี่ยวกับเซี่ยหลี่ทุกการเคลื่อนไหวต่อไป ครับ ฉันจะดูให้เห็นว่าเธอเล่นอะไรอยู่
รู้ไหม วันนี้เธอแต่งงานแล้ว แต่เจ้าอันธพาลเจียงในเมืองเมฆได้ยินมาว่าเจียง เล่นไม่สะอาด ผู้หญิงที่อยู่กับเขา ไม่มีใครจบดี หน้าตาดีขนาดนี้ น่าเสียดาย
คุณกู้
พบที่อยู่ของคุณเซียลี่
แล้ว ครอบครัวเซี่ยจะให้เธอแต่งงานกับตระกูลเจียง งานแต่งงานคือวันนี้ จะต้องแต่งงานแล้ว ยังมายุ่งกับฉันอีก เซี่ยลี่ เล่นกันให้เต็มที่ แย่แล้ว
คุณกูครั้งที่แล้วที่แสดงออกมา
สีหน้านี้ทั้งเมืองเมฆก็สั่นสะเทือน ผู้หญิงที่ชื่อซ่า ลี่ทำให้คุณกูโกรธมากขนาดไหนกันนะ คุณกู เธอจะไปไหน ไปงานเลี้ยงฉลอง จางเสี่ยว ฉันเลี้ยงซ่าเหรินเหมือนลูกสาวของตัวเองตั้งแต่เล็ก ถึงเธอจะพูดไม่ได้ แต่ฉันไม่เคยปล่อยให้เธอเคยถูกทำร้ายบ้าง วันนี้นะ เธอได้แต่งงานกับคุณเจียง คนสำคัญแบบนี้ พี่สาวที่ตายไปของฉัน ก็จะสบายใจแล้ว เป็นคนใบ้ ตรงใจฉันเลย ฉันไม่ชอบเล่นกับผู้หญิงพวกนั้น พวกเธอมักจะขอร้องฉันเสมอ มันน่าเบื่อเกินไป แล้วเจียงเสี่ยว ความร่วมมือที่เราคุยกันก่อนหน้านี้ คุณสบายใจได้ ขอแค่ฉันสนุก ฉันทำให้เธอครอบครองตำแหน่งสูงในตระกูลซา แต่ถ้าฉันไม่พอใจ เธอกับตระกูลซา ก็ต้องลงนรกทั้งคู่ เจียงเสี่ยว ชนได้เตรียมไว้ที่โรงแรมหยุนเฉิงแล้ว สำหรับคุณแล้ว ห้องสวีทหรูหรา โปรด สาวงาม คุณหนีไม่พ้นหรอก
ทุกอย่างเป็นไปตามแผน ยังขาดอีกขั้นตอนที่สำคัญที่สุด
สาวงาม ฉันลืมบอกคุณ ฉันเตรียมเครื่องมือมากมายไว้แล้ว ไม่มีผู้หญิงคนไหน สามารถลงจากเตียงของฉันได้อย่างสมบูรณ์ อย่างสมบูรณ์ ลงมาได้